วันนี้นะครับเราจะมารีวิว HUAWEI Pura 70 Ultra หลังใช้งานมาแล้ว 1 สัปดาห์ครับ มีอะไรบ้างให้เราได้พูดคุยกับสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นนี้มาลองชมกันดูครับ การจะซื้อมันมายากมากของทั้งโลกเนี่ยไม่พอขายครับแม้กระทั่งคนจีนเองก็ได้แค่1 ID card หรือว่า 1 บัตรประชาชนต่อ 1 เครื่องเท่านั้น แล้วก็มีจำนวนจำกัด ถ้าเจอเมื่อไหร่คือต้องซื้อเลยทันที เพราะมันจะไม่วนกลับมาหาคุณอีกแล้ว ผมได้ข่าวมาว่าจะเปิดตัวที่ประเทศมาเลเซียก่อนใกล้บ้านเราแล้วอีกสักพักหนึ่งจะเข้ามาขายในประเทศเราหลายๆท่านน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าน้องเขาเก่งในเรื่องของตัวกล้องมากๆ ทั้งตัวเซ็นเซอร์ 1 นิ้วครั้งแรกของหัวเว่ย P Series ตัวเลนส์ที่มันสามารถยืดได้หดได้ใบ blade ตัวรูรับแสงที่มันปรับได้เหมือนกล้องจริงๆอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเป้าหมายแรกเลยคือต้องการกล้องที่ดีที่สุดของสมาร์ทโฟนในโลกนี้คือโอเคเรารู้แหละว่ามันไม่มี Google Mobile Service ยังมีคนอีกหลายประเภทมากที่แบบรู้ว่ามันไม่มีประกันรู้ว่ามันแพงรู้ว่ามันใช้งานยากแต่อยากใช้อะชอบแบรนด์มันอะถ้าผมรับข้อเสียทุกอย่างได้เอามาใช้งานในชีวิตประจำวันแล้วเนี่ยมันจะโอเคหรือเปล่าผมเชื่อว่าถ้าใครอยากจะซื้อHUAWEI Pura 70 มาใช้งานเพราะเรื่องกล้องคุณซื้อได้เลยคือกล้องมันโหดจริงๆนี่ยอมรับแต่ถ้าเกิดว่าจะซื้อมาใช้งานทั่วๆไปเนี่ยมีหลายๆอย่างที่อยากจะคุยกันก่อนอย่างแรกเลยคือตัว CPU กับตัว OS มันค่อนข้างที่จะเอกเทศครั้งแรกคือตอนสมัยหัวเว่ย Mate 60 พอโดนกีดกันทางการค้าหนักขึ้นเนี่ยหัวเว่ยก็ต้องเปลี่ยนไปใช้ชิปของตัวเองก็คือคีรินแล้วก็ต้องทำเองใหม่หมดเลยมันเหมือนรื้อรถทั้งคันแล้วประกอบใหม่โดยชิ้นส่วนใหม่เทคโนโลยีในการผลิตพวก Snapdragon เขาเป็น 4 นาโนเมตรหรือ 5 นาโนเมตรกันนะครับก็ต้องย้อนกลับไปเป็น 7 นาโนเมตร Architecture ด้านในครับถ้าเราไปเจาะลึกจริงๆแล้วเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากเครื่องผมที่ผมลอง benchmark ดูแล้วเนี่ยตัวแอป benchmark มองน้องเขาเป็น 12 core ในฐานะคนที่เล่นมือถือมาเยอะ 12 core นี่ยังไม่เคยเจอตัวนี้ได้เป็นตัวแรกที่ผมเล่นในรอบ 5 ปีในระดับเรือธงที่เป็น 12 core สำหรับสมาร์ทโฟนเรือธงอย่างที่ 2 ก็คือตัวซอฟต์แวร์ครับมันเปลี่ยนไปนะครับเขาก็เลยทำ Harmony OS โดยที่ไม่อ้างอิงพื้นฐาน Android เลยแน่นอนครับเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เราทำอะไรใหม่อันเดิมที่มีอยู่แล้วก็คือพวกแอปพลิเคชันต้องทำใหม่หมด Facebook YouTube Gmail หรืออะไรพวกนี้มันต้องแปลงภาษาให้เป็นภาษาใหม่ตอนนี้กระบวนการทั้งหมดเปลี่ยนไปแล้วมันแทบจะรื้อโครงสร้างกันใหม่หมดเลยถ้านับว่าโอเคนี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แล้วใช้เวลาแค่1ปีแล้วได้ประสบการณ์การใช้งานแบบนี้นะสำหรับผมถือว่าเก่งมากตอนสมัยที่ผมใช้ Apple Chip M1 อ่ะผมบอกเลยนะครับว่าช่วงแรกๆแบบนี้เลยคือแอปมันยังไม่ native มันต้องรันผ่าน Rosetta แต่เมื่อไหร่ที่มันเป็น native แล้วมันจะเก่งขึ้นแบบเวอร์ๆเลยแอปโดยพื้นฐานที่ผมลองเล่นมาเนี่ยมันลื่นหมดมันติดอยู่แค่อย่างเดียวคือไอตัว G Space ถ้าคุณอยากจะให้มันขจัดความรำคาญใจคุณต้องจ่ายเงินซื้อถาวรประมาณ600 บาทแล้วมันก็จะเร็วขึ้นดังนั้นถ้าใครจะใช้งานพวก Google จริงๆเตรียมเงินไว้อีกประมาณ600ซื้อ G Space ตลอดชีพจะคุ้มค่ากว่าความลื่นไหลตอนใช้งานอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ประทับใจนะในฐานะคนที่เล่นมือถือที่เป็นอะไรครั้งแรกหรือครั้งที่2มาตลอดมันไม่ควรจะลื่นขนาดนี้ลื่นถึงขั้นที่ว่าทีมงานผมอะที่มันใช้ iPhone อยู่อะมันบอกเฮ้ยพี่แม่งลื่นเหมือน iPhone เลยว่ะยิ่งเป็นตัว demo หรือตัวที่เป็นเครื่อง ROM China เนี่ยมันจะไม่ลื่นขนาดนี้แล้วคุณอย่าลืมว่ามันเพิ่งยกเครื่องมาใหม่ทั้งฮาร์ดแวร์ทั้งซอฟต์แวร์เก่งกว่าไม่ทำได้ไงวะจุดที่ไม่โอเค ถามว่ามีไหมก็มีอย่างเช่นแป้นพิมพ์ตัวนี้ครับด้วยความที่ว่าจอมันเป็นจอโค้งสี่ด้านแม้กระทั่งคีย์บอร์ดภาษาอังกฤษมันก็จะมาติดขอบเว้ยส่วนภาษาไทยก็เช่นเดียวกันครับภาษาไทยนี่หนักกว่าภาษาอังกฤษอีกถ้าคุณเป็นคนที่พิมพ์เยอะๆต้องไปตั้งค่าคีย์บอร์ดมากกว่าปกตินิดนึงเรื่องถัดมาตัวแอปธนาคารถ้าคุณซื้อเครื่องศูนย์ไทยคุณสามารถใช้แอปธนาคารได้เกือบทั้งหมดผมไม่แน่ใจนะว่ามีธนาคารไหนบ้างที่ใช้ไม่ได้แต่เท่าที่ผมรู้จักมีครบถือว่าต้องขอบคุณหัวเว่ยเหมือนกันนะที่เข้าใจว่าโอเคอย่างน้อยอ่ะพวกโซเชียลมีเดียเราสามารถไปโหลดจาก store นอกมาได้แต่แอปธนาคารเนี่ยไม่ได้เลยยังไงก็ต้องมาจาก store ที่ได้รับการ certify ธนาคารในไทยเนี่ยอยู่ในแอปแกลเลอรี่ของหัวเว่ยเนี่ยเกือบทั้งหมดใครที่กำลังกังวลอยู่ว่าแบบใช้ธนาคารได้หรือเปล่าพี่มีไปโหลดเอาเองแล้วกันนะครับมีทั้งเหลืองเขียวฟ้าม่วงเท่าที่เห็นนะครบถัดไปครับที่อยากจะคุยก็จะเป็นเรื่องของ option เสริมในการใช้งานทั่วๆไปฟีเจอร์เสริมของเขามี IR infrared มาให้เราสามารถเซตพวกนี้ให้มันเป็นรีโมทได้หรือถ้าเกิดว่าคุณทำงานเหมือนผมเป็นยูทูบเบอร์แล้วมีกล้องหลายๆตัวกดในนี้ได้เลยนะครับ add เข้าไปเป็นคลื่นของรีโมทจบตัวเขารองรับ USB 3.1 ในพอร์ต Type C ไม่ใช่สมาร์ทโฟนทุกตัวนะครับที่จะรองรับ USB 3.1 หรือ 3.2 เราอยากจะเชื่อมต่อพวก external hard disk ส่งผ่านข้อมูลเข้าคอมพิวเตอร์ของเราแบบไวๆอะไรเงี้ยครับไฟล์100 กิก200 กิกเนี่ยก็ก๊อปไปเลยตามสบายแต่ถามว่าเร็วสุดไหมถ้าเทียบเรือธงด้วยกันแล้ว 3.1 นี่ถือว่าด้อยที่สุดแล้วนะแต่ว่าเร็วพอที่จะใช้งานในการ copy ไฟล์แน่นอนตัวนี้รองรับ Display Port ด้วยถัดไปก็จะเป็นเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่น IP68 กับตัวจอ Kunlun Glass ผมเคยเห็นประสิทธิภาพ Kunlun Glass มาแล้วใน Huawei P60 Pro ที่พี่แพมรีวิวอ่ะคุณไปดูได้เลยในคลิปรีวิวนะนั่งอยู่ปล่อยแปะ แปะปล่อยทั้งคลิปเลย3รอบ4รอบได้มั้งทำไมของเขาทนเนี่ยประเด็นคือ Pura 70 Ultra ครับทนกว่าเดิมไอ้ตรงขอบที่เคยเป็นปัญหาของมือถือจอโค้งนะโค้งน้อยลงมากไม่พอครับขอบโค้งอ่ะเสริมแกร่งเข้ามาด้วยตัวฝาหลังของเขาอ่ะมันเป็น leather vegan ผมเคยใช้มือถือเรือธงบางตัวนะที่เป็นหนังนะปีแรกไม่เป็นไรปีถัดไปเนี่ยเริ่มดำแต่ก็ไปอ่าน paper มาของเมืองนอกเขาบอกว่า leather vegan gen หลังๆของสมาร์ทโฟนจะมีการเคลือบสารบางอย่างที่ทำให้เชื้อราไม่สามารถเติบโตได้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าผ่านไป2ปีเนี่ยไอสารเคลือบมันจะยังอยู่หรือเปล่าการกันน้ำกันฝุ่น IP68 นะครับก็สามารถเอาไปจมน้ำได้ผมไปถ่ายรูปน้องมาแล้วฝนตกมือถือไม่เป็นไรเลยถือว่าใช้งานได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับอีก part หนึ่งที่อยากจะคุยแล้วก็น่าจะเป็น part ที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอยากจะรู้กันมากๆเลยคือเรื่องของตัวกล้องอันดับแรกก่อนเลยเซ็นเซอร์หลักที่ให้มา50ล้านปรับรูรับแสงได้ยืดหดได้มันยืดแค่ครั้งเดียวนะก็คือตอนที่เราเปิดกล้องมันไม่ได้แบบซูมเข้าซูมออกคือเขายืดออกมาเนี่ยเพื่อที่ว่าจะให้ข้างในเนี่ยมีพื้นที่ในการปรับชิ้นเลนส์มากกว่าปกติหลายๆท่านก็กังวลเหมือนกันไอ้ยืดหดเนี่ยมันจะพังหรือเปล่าผมไม่สามารถ confirm ได้ว่ามันจะไม่พังเพียงแต่ว่าตามแลบเนี่ยเขา test มาให้คือ 300,000 ครั้งไม่เป็นไรตามทฤษฎีนะ 300,000 ครั้งถ้าเรามาหารวันละ100เนี่ยประมาณ8ปีซึ่งมือถือ1เครื่องเราใช้งานถึง8ปีไหมไม่รู้วันหนึ่งคุณเปิดกล้องไปถึง100ครั้งแน่นอนที่ผม confirm แล้วเวลาเราเปิดเนี่ยนะครับมันจะยืดมาค้างไว้เลยเราจะสลับไปเลนส์อื่นอะไรเงี้ยสมมติผมสลับไปเลนส์ ultra wide มันก็จะไม่หดกลับนะคือมันจะ standby รอไว้จนกว่าเราจะใช้งานกล้องเสร็จข้อดีคือ มันจะลดจำนวนครั้งในการยืดหดยืดหดไม่งั้นเวลาเราจะสลับเลนส์มันยืดไปหุบยืดหุบยืดหุบถ่ายรูปเซตหนึ่งยืดไป100 ครั้งแล้วบางทีแต่ว่าเนี้ยไม่ครับ fix ไว้เลยแต่ถ้าเกิดว่าไหลใช้งานกล้องหน้าก็จะหุบกลับเข้าไปถ้าเราทำหล่นเนี่ยมันจะหุบเข้าไปเวลาเราทำหล่นเนี่ยกล้องจะขึ้นมาเลยว่าแบบมันมีการทำหล่นขึ้นมานะเราหุบกล้องไว้แล้วนะครับซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ไม่ได้ใหม่นะมีมานานแล้วอาจจะคลายกังวลได้แต่ถ้าเกิดเราวางไว้กับโต๊ะอันเนี้ยต้องระวังนิดนึงอย่างวางไว้กับโต๊ะอย่างงี้ใช่ปะแล้วมันยังกางอยู่แล้วใครมาตบมันลงไปอ่ะอันเนี้ยต้องระวังการใช้งานเลนส์หลักครั้งนี้ก็อัปเกรดขึ้นมานะครับจากเซ็นเซอร์ปกติก็กลายเป็นเซ็นเซอร์ที่มีกันสั่นแบบ BIS รูรับแสงปรับค่าได้ตั้งแต่ f 1.6 จนถึง f4 เป็นเซ็นเซอร์ 1 นิ้วความละเอียดอัปเกรดขึ้นมาเป็น 50 ล้านพิกเซลนะครับถ้าไม่นับฟีเจอร์เสริมนะเอาแบบยิง auto แปะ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 เทียบกันมาในบรรดาเรือธงด้วยกันแล้วเนี่ยนะครับจะเป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นที่ถ่ายรูปสวยมากตัวนี้เป็น feel แบบ iPhone 15 Pro Max คือเราไปเทียบมาเนี่ย3ตัว 15 Pro Max S24 Ultra แล้วก็ Huawei กับ iPhone เนี่ยมีความแบบไปด้วยกันได้ทั้งที่แบบเขาตีกันนะกล้องหรือว่า skin tone เนี่ยไปด้วยกันได้คือออกแนวแบบหวานๆสวยๆเป็น feel ถ่ายสวยง่ายในเลนส์หลักแล้วก็การใช้งาน 2x crop เข้าไป detail ยังดีมากๆอยู่ bokeh ในการใช้งานก็เยอะมากๆนะครับ bokeh ที่เขาปรับได้ครับมันจะมีโหมดพิเศษเลยนะเรียกว่าโหมดรูรับแสงในเนี้ยจะแยกไปอีก2อันคือรูรับแสงแบบเสมือนแล้วก็รูรับแสงแบบของจริงของจริงเนี่ยมันจะปรับได้4ก๊อกก็คือ 1 1.6 2 2.8 แล้วก็ 4 ทุกครั้งที่เราปรับเนี่ยใบ blade มันจะมีการหุบเข้าหุบออกอยู่เห็นไหมอันนี้คือรูรับแสงจริงจะปรับได้4ก๊อกแต่ถ้าเป็นรูรับแสงเสมือนนะครับคุณปรับไปเลย 0.95 ไปจนถึง f16 ถ้าชอบปรับรูรับแสงแบบเยอะๆแบบนี้นะโดยที่ไม่ต้องไปใช้โหมด pro นะน่าจะมีแค่ยี่ห้อเดียวที่ทำได้ยังไม่รวมถึงฟิลเตอร์ที่เราปรับได้อีกมีต้นฉบับ Vivid แล้วก็สว่างซึ่งเดิมๆเนี่ยมันสว่างอยู่แล้วนะครับผมแนะนำใช้ Original หรือไม่ก็ Vivid จะจบกว่าไม่ต้องไปปรับอย่างอื่นเพิ่มถ้าเกิดว่าคุณอยากจะ custom ให้มันละเอียดกว่านั้นอีกนะครับก็จะมีโหมด Pro มารองรับเป็น1โหมดที่ช่างภาพหลายๆท่านชอบใช้งานกันไฟล์ RAW ซึ่งเอาไปปรับแต่งได้เยอะโคตรๆปรับในเรื่องของตัวช่วยในการโฟกัสหรือว่าแสงช่วย auto focus ปรับไฟแฟลชปรับโหมดสีอย่างที่ผมเล่าไป white balance เนี่ยบอกนิดนึงว่าแบบจำเป็นมากๆนะเพราะว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ครับ white balance ไม่ค่อยแม่น ค่าเคลวินเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะถ้าคุณเป็นมือโปรนะผมแนะนำให้คุณมาปรับเอง white balance auto เนี่ยบางฉากก็แม่นบางฉากก็ไม่แม่นเป็นกลางคืนหรือแสงน้อยหรือแสงเหลืองเยอะนะน้องจะชอบแพ้สีเหลืองไม่รู้เป็นอะไรครับอันนี้ก็บอกไว้ว่าโหมดเนี้ยมันมีประโยชน์เขามีอีกหนึ่งโหมดที่เขา proud to present ไม่แพ้โหมด bokeh portrait เลยก็คือโหมดถ่ายเร็วหรือว่า high speed shutter ในงานเปิดตัวเนี่ยหัวเว่ยบอกว่าเราสามารถถ่ายซุปเปอร์คาร์ที่วิ่งด้วยความเร็ว300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงให้หยุดนิ่งได้ใน shop ของเขามันจะมีคล้ายๆกับพัดลมอยู่ใบหนึ่งอะที่มันติดรูปไอ้หนุ่มเล่นเซิร์ฟอะถ่ายปุ๊บไอ้หนุ่มที่เล่นเซิร์ฟอยู่อะแบบ stop เลยอะน่าจะเป็นตัวแรกของโลกเลยที่ทำมาเพื่อถ่ายอะไรที่มันแบบวิ่งไวขนาดนั้นรถวิ่งด้วยความเร็ว300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วถ่ายจนหยุดกึกได้เนี่ยต่อให้เป็นกล้อง pro นะบางตัวก็เอาไม่อยู่ไอเนี่ยผมว่าน่าจะได้ระดับแบบพวก semi-pro ขึ้นถึงระดับ pro เลยเรื่องของตัว speed shutter เลนส์ tele แปลกๆนิดนึงระยะเลนส์ tele ของเขาเนี่ยจะสตาร์ทอยู่ที่ประมาณ 3.5 ไม่เหมือนกับ iPhone แล้วก็ Samsung ทุกคนไปอยู่ที่ 5x หมด ยกเว้นพี่แกที่มาสตาร์ทอยู่ที่ 3.5 ก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเทรนด์โลกอ่ะมันไป 5x แต่พี่แกเนี่ยยังอยู่ที่ 3.5 ถามว่าใช้งานดีไหมใช้งานดี เหมือนกูจะด่าใช่ไหมไม่ชมถ่ายปกติ ผมให้อยู่ในระดับเกณฑ์ดีของเรือธงด้วยกัน ไม่ได้ดีที่สุดหลาย ๆ ตัวที่ซูมไกลเนี่ยอย่างเช่น Xiaomi Oppo Samsung หรือ iPhone ผมว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยพวกนี้ดีกว่า ผมว่าน้องสู้ไม่ได้ในเรื่องของความไกล แต่ถามว่าใช้งานดีไหมใช้งานดี gen เนี้ยเหมือนกับ AI ที่เข้ามาช่วยในการตัดขอบ แล้วก็การเลือกโหมดที่เป็น macro mode เนี่ยเก่งขึ้น คือมันมีอยู่แค่ 2-3 ตัวเท่านั้นครับที่แบบเก่งได้ขนาดนี้ในเรื่องของการถ่าย macro หรือว่าแบบทำ depth of field จากเลนส์หลัก ตัวนี้เป็นหนึ่งในนั้น คุณลองดูตัวอย่างภาพที่ผมถ่ายมาให้แล้วกันว่าแบบยิ่งเรามาเทียบกับเลนส์ tele ที่รูรับแสงมันแคบ อย่างเช่น f3 f4 อะไรเงี้ย การตัดขอบหรือการทำ bokeh จากชิ้นเลนส์จริงๆเนี่ยมันต่างกันยังไงบ้าง การ auto focus ดีขึ้น แล้วก็ white balance ครับ เมื่อก่อนมันจะเพี้ยนคือเลนส์ ultra wide กับเลนส์ tele ultra wide ยังเพี้ยนอยู่ หลักยังนิดนึงอยู่ แต่เลนส์ tele เนี่ยเพี้ยนน้อยลงมาก อาจจะเป็นเพราะว่าใช้มาแล้ว 2 ปีก็เลย optimize นิ่งขึ้นแล้วนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ถ่าย macro 35x ได้เก่ง อาจจะเก่งที่สุดเลยด้วยซ้ำใน rate ราคานี้ ถ้าเราเทียบกับพวกเฉียวมี่มัน tele ได้ครับ 3x 6x อะได้ แต่ 35x แล้วยังชัดอยู่เนี่ยไม่ได้ ไอตัวนี้ทำได้ และถ้าเกิดว่าคุณอยากจะซูมไกลเวอร์60 70 หรือ 100 ทำได้ไหมคำตอบคือทำได้ครับ ถ้าเป็นช่วงกลางคืน หรือช่วงที่ต้องการใช้ซอฟต์แวร์ในการปรับแต่งรูปภาพหรือให้ AI เติมรายละเอียดให้เนี่ย มีหลาย ๆ ภาพเหมือนกันนะ ที่ดีกว่า 15 Pro Max แล้วก็ S24 Ultra อีกเลนส์หนึ่งอันนี้ผมไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ แต่โอเคก็พอใช้งานได้นะ ก็คือเลนส์ Ultra Wide 40 ล้าน 1 Auto Focus ได้ feel แบบดอกทานตะวันน่ะอยากจะเจาะดอกทานตะวันตัวเนี้ยจากเลนส์ Ultra Wide ขอ Auto Focus ใกล้ ๆ หน่อย แต่ขอเพื่อน ๆ มาหน่อยดิฉากข้างหลังกว้าง ๆ ขอได้ปะผมชอบ feel แบบนั้นนะเป็นคนที่แบบชอบ Ultra Wide Auto Focus อยู่แล้ว แล้วตัวนี้มันให้ได้แบบในแบบที่ผมต้องการเลยคือ Auto Focus เก็บแสงดี detail เยอะมา crop ทีหลังได้ ผ่านนะครับ แต่ข้อเสียของมันเลยคือ noise ขึ้นค่อนข้างง่าย อีกอันหนึงก็คือน้องจะไม่เก่งเรื่องของการทำ HDR หรือว่า High Dynamic Range นะครับ น้องจะเน้นสว่างสดใสอะไรเงี้ย บางครั้งที่มืดก็อาจจะมีแบบโฟกัสมืดบ้างนะครับ white balance อาจจะเพี้ยนง่ายบ้างอะไรเงี้ย อาจจะเป็นเพราะซอฟต์แวร์ที่ผมใช้อยู่ด้วยแหละนะครับ เครื่องขายจริงในไทยก็อาจจะดีขึ้นก็ได้ แชร์ได้ฟังไว้ว่าน้องเป็นแบบนี้ในการใช้งานในการถ่ายรูปนะครับ ส่วนกล้องหน้าครับ อันนี้โนหนึ่งถ้าใกล้เคียงสุดที่ผมเจอมานะ Oppo Find X7 Ultra แต่ก็ยังไม่เท่า เอากล้องหน้าที่ถ่าย Vlog ทั้งภาพนิ่งทั้งวิดีโอเอาแบบสุดๆเลยนะ ผมให้ HUAWEI Pura 70 Ultra No 1ในฐานะคนใช้งานกล้องหน้าทำคลิปผมให้เลย ให้เพราะอะไร 1 กว้าง 2 auto focus ได้ 3 เก็บแสงดี สีผิวสวย คุณภาพหรือว่าเสียง record มาเนี่ยมันไว้ใจได้ ส่วนงานวิดีโอครับ งานวิดีโอเนี่ยมีอยู่จุดหนึ่งที่ผมไม่ชอบก็คือ 4K 60 HDR 9 นาทีตัดครับคุณฟังไม่ผิดครับ 4K 60 น้องไม่เก่งเลย ไม่รู้เกิดจากอะไรแต่มันแจ้งว่าร้อนมันก็ตัดทิ้ง แต่คุณเชื่อไหมถ้าเกิดว่าคุณถ่าย 4K 30 เป็นชั่วโมง แพ้อยู่อย่างเดียวแพ้ 4K 60 ทั้งกล้องหน้าทั้งกล้องหลังผมลองให้แล้วว่าแบบถ้าเราถ่าย 4K 30 อย่างเงี้ยดีกว่า 15 Pro Max ด้วยซ้ำ15 Pro Max เนี่ยไปอยู่กลางแจ้งเนี่ยบางทีสัก 15 นาที 20 นาทีเนี่ยมีตัดบ้าง ตัวนี้ไม่ตัดแถมร้อนน้อยด้วย แต่พอกลับกันครับ แค่เบิ้ลเฟรมขึ้นมาเป็น 4K 60 เท่านั้นแหละ ร้อนปี๊ดเลย 9 นาทีตัด อีกอย่างหนึ่งถ้าเราเทียบกับ Huawei Mate 60 Huawei Mate 60 มันอัปเกรด NM card ได้ มันคล้ายๆกับ SD card อะแต่เป็นของ Huawei เอง Pura 70 Ultra เนี่ยอัปเกรดไม่ได้ ก็เลยบอกไว้ก่อนเผื่อบางท่านต้องการตัวใส่ SD card bitrate ของงานวิดีโอดีนะครับ ถ่ายวิดีโอ HDR มาเก่งมากนะ เก็บแสงสว่างดี เก็บ DR ดี มันเก็บค่าสว่างกับมืดอะมาเยอะมาก แต่ถ้าเป็นสายแต่งสีอย่างเช่นดาวินชีอะไรเงี้ย คือมันแต่งสีได้เยอะจริงครับ รู้สึกได้เลยว่าไฟล์มันยืดหยุ่น แล้วก็ใกล้เคียงกับกล้องระดับ semi-pro ได้ อีกอันนึงที่ชอบนะ ก็คือเรื่องของตัวไมค์เสียงแล้วก็การ auto focus อยู่ในเกณฑ์ที่แบบใช้งานได้ดีอะแทบจะไม่ต่างจากซัมซุงเลยด้วยซ้ำอะโดยภาพรวมถ้าแนะนำให้เอาไปใช้งานนะ ก็จะเป็นสายถ่ายรูป แล้วก็วิดีโอแบบสั้นๆ short clip มากกว่านะครับ ต้องการ depth of field ต้องการปรับแต่งค่ารูรับแสง ต้องการกันสั่นของมือถือ Android ที่ไว้ใจได้นะครับ แล้วก็ชอบในแบรนด์ของ Huawei สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการเล่นเกม ความร้อนแล้วก็แบตเตอรี่รวมถึง fast charge ของเขาด้วย อาจจะเสริมความเร็ว Wi-Fi กับ 5G นิดนึง เพราะว่าหลาย ๆ ท่านกังวลเรื่องนี้อยู่นะครับ การเล่นเกมของเขาเนี่ยนะครับ ถ้าคุณอยากจะเอาไปเล่นเกมนะ ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ถามว่าเล่นได้ไหม เล่นได้ครับ ในเกมที่เป็นแบบพวก PUBG เมืองนอกที่เขาไป test มาอีกอันหนึ่งที่ดีก็จะเป็น Genshin ถ้าเป็น RoV ไม่ work ผมลองกับทีมงานแล้วนะครับ RoV เนี่ยได้แค่ 45 เฟรม คล้ายๆกับ Exynos 2200 อ่ะที่อยู่ใน S24 กับ S24 Plus อ่ะคือ RoV ไม่ยอม optimize ให้ หรืออะไรก็ไม่ทราบนะครับ เกมมันแบบปรับได้แค่ 45 ตัวเนี้ยเราไปลองแล้วนะ ก็ได้แค่ 45 เหมือนกัน ในราคา 5-6 หมื่นมันควรจะได้ดีกว่านี้ ผมไม่รู้นะว่าในอนาคตมันจะอัปเดตดีกว่านี้หรือเปล่า เวลานี้ที่ผมเล่นอยู่เนี่ย RoV ไม่ work เราก็บอกตามตรงนะครับ PUBG อันเนี้ย work แปลกเหมือนกันทั้งที่แบบ PUBG อ่ะมันกินสเปคมากกว่า อีกเกมหนึ่งก็คือ Genshin ใน YouTube ที่แบบฝรั่งเขา test อะปรับสุด 60 ยาวๆเลยครับ ก็เป็น 2 เกมที่ผมไปเห็นมาแล้วแบบชอบ คือ PUBG เนี่ยเรา test กันเองแล้ว work ก็มาบอกว่า work ส่วน Genshin เนี่ยเรา test ไม่ได้เราลองแล้วนะครับแต่ว่ามันต้องใช้ ID ของเมืองจีน เราก็เลยไปดูฝรั่งเขาเล่น ก็มีแค่คนเดียวมั้งที่เล่นอยู่แล้วก็โชว์ frame rate ถ้ามันเข้าไทย RoV อาจจะดีขึ้นแต่ confirm ไว้ก่อน 2 เกมที่เล่นดีคือ PUBG กับ Genshin นะครับพอมันเป็นแบบนี้ผมมาสงสัยเรื่องความแรงเว้ยก็เลยไปพยายามที่จะ benchmark อันนี้ต้องบอกก่อนว่าแอปพลิเคชันที่เราไป benchmark ไม่ได้ทำมาเพื่อ Harmony OS ทำมาเพื่อ Android ดังนั้นมันจะต้อง run ผ่านตัวกลางอีกตัวหนึ่งอ่ะก็คือตัว G Space มัน loss ระหว่างทางเยอะดังนั้นดูไว้เป็นแนวทางแล้วกัน เพราะว่าไม่มีใครโชว์เลยใน YouTube ผมหาแล้ว แต่อย่าไปเชื่อถือนะครับ บอกก่อนนะ เอาไว้ดูเป็นแนวทาง เพราะมันต้องผ่าน G Space แล้ว performance จะ drop ลงนะครับ ขึ้นใหม่และโฆษณา ซื้อเถอะครับ ถ้าให้ลบโฆษณา ปีหนึ่งเนี่ย 374 บาท แต่ถ้าซื้อถาวร 599 บาท CPU ประมาณนี้ โอเค อ่ะ ให้ดูค่า Single Core Single Core ของเขาเนี่ยได้อยู่ที่ 1,336 เนาะ อยู่ในระหว่าง Snapdragon 8 Gen 1 ก็ไม่ได้แรงสุดนะปัจจุบันนี้ แต่ก็ยังเกาะกลุ่มกับพวกแก๊งเรือธงอยู่ แต่นี่คือ Single Core ดู Multi Core ก่อน 3,775 อยู่กึ่งกลางอีกแล้ว ระหว่าง 8 Plus Gen 1 กับ Tensor G2 แต่เดี๋ยวคุณมาดูการ์ดจอก่อน ผม test 2 รอบอะคุณดูดิ ผมได้คะแนนประมาณ 1,300 แล้วก็อีกวันหนึ่งครับมา test ใหม่ 3,200 ผมไม่แน่ใจนะว่าในช่วง 2-3 วันนี้มันมีอัปเดตอะไรขึ้นมากี่ครั้ง น่าจะครั้งหนึ่งหรือ 2 ครั้งนี่แหละ แต่แบบมันหลายเท่านะเว้ย จากพันกว่า ซึ่งแบบ เฮ้ย อะไรผิดพลาดแน่ๆจนมาเป็น 3,200 โอเค เริ่มเข้าเขานิดนึง มันอยู่ระหว่าง 888 กับ 865 Plus ซึ่งก็ถือว่าน้อยไปหน่อยนะ อย่างที่บอกว่าตอนแรกที่เรา benchmark ได้ในส่วนของการ์ดจอเนี่ยมันได้พันกว่าเองอะแล้วพออัปเดตแค่ครั้งเดียวปุ๊บเพิ่มขึ้นมาเลย คิดว่าน่าจะดีได้มากกว่านี้ แต่วันนี้เทียบกับวันที่เราได้มาวันแรกดีขึ้นหลายเท่าตัวแล้ว โดยสรุปครับการเล่นเกมถ้าโดยภาพรวมเลยนะเอาแบบสัตว์จริงนะใครจะซื้อมาเล่นเกมผมไม่แนะนำอีกอันนึงที่อยากคุยก็จะเป็นเรื่องของตัวแบตเตอรี่กับ fast charge แล้วก็ wireless charge รวมถึงความเร็ว Wi-Fi กับ 5G ด้วยนะครับแบตเนี่ยให้มา 5,200 ความอึดในระหว่างวันเนี่ยสำหรับผมเนี่ยอยู่ได้พอดีวันไม่ได้อึดข้ามวันเหมือนกับ 15 Pro Max อาจจะเป็นเพราะผมใช้เครื่องนอกหรือว่าเครื่อง China การจูนคลื่นสัญญาณเนี่ยมันจะไม่เหมือนบ้านเรา มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับมือถือเครื่องนอกเนี่ยรับสัญญาณมันจะไม่ได้ดีเท่ากับเครื่องศูนย์ไทย ผมเจอมาตั้งแต่ Xiaomi 14 Ultra ละในนั้นผมก็บอกว่าแบต 5,500 เทียบกับแบต 5,000 ของมือถือที่เป็นเครื่องขายจริงเนี่ยมือถือเครื่องขายจริง 5,000 อึดกว่า fast charge เร็วเร็วเวอร์นะครับ100 วัตต์หรือ 80 วัตต์นี่แหละเร็วเวอร์นะครับแล้วก็สามารถใช้งาน wireless charge ระดับแรงได้ reverse charge ผ่านสายได้นี่ผมชอบมาก C2C จิ้มตูดให้ iPhone นะครับหรือจะเป็นแบบ wireless reverse ก็ได้เผื่อว่าคุณมีนาฬิกา Huawei Watch อะไรเงี้ย Gen 5 Gen 6 Gen 7 นะ แปะเข้าไปได้ ถ้ามันรองรับฟีเจอร์ reverse wireless charge นะครับ ตัวนี้ถือว่าให้มาครบ อีกอันนึงก็คือเรื่องของความเร็วของ Wi-Fi แล้วก็ 4G 5G ของเขานะครับ สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ไม่มี 5G นะ เป็นมาตั้งแต่ gen ที่แล้วแล้ว แต่ว่าบอกไว้ก่อนเผื่อบางท่าน เอ้ยพี่มีข่าวว่าคนบางคนเขาใช้ซิม 4G แต่ความเร็วมันขึ้นถึง 5G อันนั้นคือ 4G Plus คือ 4G Plus เนี่ยสามารถดันตัวเองให้ไปได้สูงสุดเนี่ยประมาณ 1,000 เมกแต่ 5G เนี่ยไม่ใช่ 5G ถ้าคุณไปอยู่ถูกที่ถูกเวลา อย่างเช่นตัว Lab Test 5G เนี่ย 2,000 เมกได้ ระดับ10,000 เมกก็ได้ เทคโนโลยีมันคนละแบบกัน ผมใช้งานมาแล้ว ผมบอกได้เลยว่าเป็น 4G ปกตินี่แหละ แต่เป็น 4G Plus ที่ดีในระดับหนึ่ง ในส่วนตัว Wi-Fi เนี่ย อันนี้คุณภาพดี เป็น Wi-Fi 6 นะครับ ไม่ใช่ Wi-Fi 6E หรือ Wi-Fi 7 ความเร็วเนี่ยผมลองเทียบกับ 15 Pro Max นะ พอๆกันนะ อ่ะ ให้ดูความเร็ว 4G ก่อน เนี่ย ความเร็ว 4G 100 เมก เนี่ย 100 เมก 40 กว่า แล้วก็ latency เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะ 32 เลยนะ เยอะมากนะครับ เยอะมาก แต่ Wi-Fi เนี่ยระดับ 800 เมกอยู่บ้านอยู่ออฟฟิศเป็นหลักอะไรเงี้ยไม่มีปัญหานะครับ Wi-Fi ค่อนข้างแรงเลยนะครับอ่ะผม run เทียบ S24 Ultra คุณดูแบบสดๆเลยก็ได้ ถ้าเราเตอร์คุณ Wi-Fi 6 ซึ่งส่วนใหญ่ของประเทศนี้คือ Wi-Fi 6 น้อยที่จะให้ Wi-Fi 6E มา เอาตรงนี้เลยนะ เอาตรงนี้เลยนะ ต่อเน็ตตัวเดียวกันด้วยอะ Speed Test เดี๋ยวลองให้ดูจะได้ไม่ข้องใจกัน 3BB สมุทรปราการ โอเค ไปก่อนเลยพี่ อันนี้เน็ต1,000 เมกนะครับ ห่างจากเราเตอร์ประมาณ 10 เมตร โดยประมาณนะ 574 เน็ต1,000 เมกห่าง 10 เมตร Wi-Fi 6 คลื่น5 GHz 574 กับ 395 ทำไมหัวเว่ยมันได้เยอะกว่าวะ อ่ะ คุณดูเองแล้วกันนะ แต่ 600 กว่าเลยเหรออูเยอะนะ เดี๋ยวลองตั้งให้มันเหมือนกันดิ UIH โอเค โอเคลองดูดิ ลองดูดิ อันนี้ Wi-Fi 6E นะ ตั้งเซิร์ฟเวอร์ตัวเดียวกันหมดเลยนะครับ 3BB ไป UIH พี่แกกำลังไปฮะ 700 กว่าพอน่าจะพอจะตอบคำถามได้แล้วแหละว่า เอ้ยพี่ ถ้าโอเค 4G รับได้แต่ Wi-Fi จะแรงหรือเปล่าเนี่ย คุณดูเองแล้วกัน หายห่วงนะ เรื่อง Wi-Fi คือหัวเว่ยเขาเป็นคนทำโมเด็ม 5G ขาย NFC อะไรพวกนี้ก็มีพร้อมใช้งานนะครับ แตะจ่ายแตะอะไรเงี้ย เวลาไปต่างประเทศหรือไปเมืองจีนเนี่ยยิ่งง่ายเลยนะครับ การใช้งานของผม 1 สัปดาห์กับ HUAWEI Pura 70 Ultra นะครับ ให้คลิปนี้ช่วยในเรื่องของการตัดสินใจ แล้วก็เดี๋ยวรอรีวิวเครื่องศูนย์ไทยจากพี่แพมอีกทีหนึ่งแล้วกัน เพราะโดยปกติแล้วคนที่เก่งแล้วก็ เล่นหัวเว่ยมาครบทุกรุ่นเป็นพี่แพมไม่ใช่ผม แต่รุ่นเนี้ยผมอยากเล่นก็เลยฝากเพื่อนซื้อเฉยๆนะครับอันนี้ก็มาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันไว้นะครับส่วนใครอยากดูอีกก็คอมเมนต์มาไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะพยายามจัดให้นะอันเนี้ยซื้อมาส่วนหนึ่งนะไม่ใช่เป็นเพราะผมอย่างเดียวเพราะผู้ชมที่ติดตามกันใน IG เนี่ยขอมาด้วยโหวตกันไปว่าอยากเห็น HUAWEI Pura 70 Ultra เครื่องแรกของประเทศก็จัดไปให้ตามนี้ 60,000 ครับ เดี๋ยวก็ขายละใครอยากจะซื้อ ไม่เอา กูขายร้านดีกว่า เดี๋ยวมีปัญหาโจรอีก ถ้าว่างก็แวะไปช่วย report โจรหน่อยแล้วกันครับ คือเอาหน้าผมไปอ่ะผมไม่ว่า ไปหลอกคนอื่นเนี่ยกูโกรธ เอารูปครอบครัวผมไปตั้งเป็นภาพปก กูแค้น คือครอบครัวเรานี่เรารักอยู่แล้วเนอะแล้วมึงเอารูปเรากับครอบครัวเราไปหลอกคนอื่นเขาอีกอยากจะ report ให้แม่งหายจริงๆแต่ Facebook ครับ ผมสมัครเดือนละ 500-600 เพื่อจะเอาเครื่องหมายติ๊กถูกนะ ไม่ช่วยอะไรกูเลย อยากจะเอาออกเหลือเกิน ขออนุญาตหยาบนะครับ แต่ว่าทีมงาน Facebook ถ้าดูอยู่นะ ช่วยทำให้มันคุ้มค่ากับเงินที่ผมเสียไปหน่อย ถ้าไม่ก็คงต้องเอาออก เจอใหม่คลิปหน้ากัน ลาไปก่อน สวัสดี